คุณงามความดีของท่านอาจารย์หมอเขียว ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้าอยู่ในระบบซูมและท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพค่ะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมแลกเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาเห็นไลน์พี่ดอกเตอร์นิดหน่อยไลน์ไป <laughs> ก็เลยรีบไลน์ตอบเลยค่ะว่าหนูสามารถเข้าได้ เดี๋ยวต้องรีบจัดการภารกิจแล้วไปเตรียมตัวนะคะ ก็ดูเวลาไว้ห้าโมงก็ทันอยู่นะคะ คือเรื่องแพทย์วิถีธรรมนี้ไม่ใช่เอ่อคนธรรมดานะคงคนธรรมดาทั่วๆไปก็คนที่ไม่ทราบก็คงจะมีนะคะ แต่คนที่ได้ทราบแล้วก็ถือว่าเป็นบุญนะคะ อย่างเช่นดิฉันนะคะ อ๋อลืมแนะนำตัวเอง <laughs> ลืมแนะนำตัวเองใส่ตื่นเต้นอีกแล้วค่ะ ชื่อนางสิริเพ็ญทองดีค่ะ ชื่อเล่นแมวนะคะ ชื่อทางธรรมเพ็ญแสนฟ้า เพ็ญแสงฟ้า เอ่อ ปฏิบัติงานที่รพสตกระนวน อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นนะคะ ในตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการค่ะ เริ่มปฏิบัติงานครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ ด้วยเป็นคนที่มีความเครียดนะคะ โดยเฉพาะวันไหนที่กลับมาจากประชุมประจำเดือน ดิฉันจำภาพได้เลยค่ะ ขณะที่ขับมอเตอร์ไซค์ รถมอเตอร์ไซค์ ออกเงินที่ผ่อนส่งเองนะคะ <laughs> ตอนนั้นจบมาเงินเดือนก็น้อยๆ ก็ไปผ่อนดาวมอเตอร์ไซค์มาขับรถนะคะ จำได้ภาพที่ขับรถมาจากวันประชุมมันในสมองมันจะรู้สึกเครียดมาก อยากต้องทำงานให้ได้เป้าหมาย ให้ไม่ให้มีไข้เลือดออกทำยังไง พี่น้องเราจะไม่ป่วยด้วยไข้เลือดออกต่างๆ หลายๆเกณฑ์ที่เขาให้มานะคะ ดิฉันเครียดมาก <laughs> ก็มุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะคะ ตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ก่อนหกโมงประชาชนมาเรียกก็ลงไปดู กว่าจะได้ขึ้นไปพักผ่อนนะคะ สองทุ่มสามทุ่มประชาชนมาเรียกตอนไหนก็ลงมา ตอนนั้นไม่มีเงินค่าเวรด้วยนะคะ ก็ทำงานไปเราก็เครียด อาหารก็ทานบ้างไม่ทานบ้างไม่ทำให้เราเครียดนะคะ ก็เกิดโรคครั้งแรกก็ความเครียด ถึงไม่รู้ตอนถึงมารู้ตอนหลังนะคะว่าความเครียดมันเป็นสาเหตุหลักเลยนะคะ ที่ทำให้คนเจ็บป่วยนะคะ ซึ่งต้นๆมันแล้วเนี่ยที่เราได้ฟังมาจากครูบาอาจารย์นะคะ ก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับกิเลสนะคะ มารู้ตอนหลังมาทราบตอนหลังนะคะ ครั้งแรกเราเริ่มเป็นต่อมน้ำเหลืองที่ข้างคอนี่ค่ะ ปีสามแปดมันจะเป็นก้อนแล้วก็ปวด <laughs> รักษาเองนะคะ ทานยาที่รพสตยาปฏิชีวนะทุกตัวเอามาทานหมดเลย ทานไม่ครบนะคะ เอ่ ตัวนี้หมดมันหายปวดก็เปลี่ยนครั้งต่อไปเวลาเรามีอาการมันก็จะปวดอีกนะคะ ทานไปเรื่อยๆเรื่อยๆแม้กระทั่งฟ้าทลายโจรดิฉันก็เคยเอามาทานพอทานครั้งแรกมันหายฟ้าทลายโจรพอครั้งที่สองปุ๊บเนี่ย มันเกิดผื่นขึ้นค่ะฟ้าทลายโจรผื่นขึ้นเต็มทั้งหน้าทั้งตัวไปหมดเลย สงสัยมันจะขับออกไม่หมดมันทานเยอะเกินไปยังไงไม่ทราบค่ะตอนนั้น เราก็ผ่าตัดไปตรวจชิ้นเนื้อครั้งที่หนึ่งมันครั้งที่สองก็จะขึ้นมาอีกตรงนี้ครั้งที่สามนะคะจนถึงปีห้าเจ็ดมันเป็นไปเรื่อยๆจน เราได้กลับมาอยู่บ้านนะคะมี เอ่ออะไรที่มันต้องให้ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดของตัวเองนะคะ เอ่อทีนี้ เราก็เริ่มเป็นโรคอีกโรคหนึ่งก็คือ ไทรอยด์นะคะมีปัญหาเกี่ยวกับไทรอยด์ เป็นไทรอยด์ไปทานยาน้ำหนักตัวอ้วนบวมขึ้นน้ำหนักตั้งห้าสิบแปด ห้าสิบเก้ากิโลนะคะ ไทรอยด์ไม่พอยังก้อนที่ข้อมืออีกซีสต์ที่ข้อมือ วันหนึ่งมีลุงมาบอกว่าถ้าอยากหมดทุกข์ก็ลองทำสมาธิดูนะอยากได้อะไรก็ได้ เราก็ทุกข์อยู่ก็เลยไปตั้งใจมุ่งมั่นเรียนทำสมาธิ ที่เคยไปอบรมตามค่ายสมัยที่ทางโรงพยาบาลพาไปอบรมนะคะแล้วก็ไปฝึกนั่งสมาธิ อย่างมุ่งมั่นตั้งใจจนกระทั่งนั่งลงแล้วมันมันวูบไปเหมือนเราไม่เห็นตัวเองสุขมากเลยค่ะเป็นความสุขที่ไม่เคยเจอแล้วก็กลัวตัวเองตายก็เลยออกจากสมาธิมีคนบอกว่าเนี่ยทำระดับนี้แล้วต้องรีบไปหาครูบาอาจารย์สอนนะเราก็ไม่มีเวลาไปหานะคะจนไปบนบานว่าอยากเจอครูบาอาจารย์ที่สอนทำสมาธิให้เราได้ประสบความสำเร็จขอให้ได้เจอครูบาอาจารย์มาสอนแต่วันนี้เราได้แล้วค่ะ เราได้ครูบาอาจารย์ที่สอนให้เราพ้นทุกข์แล้วค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนนะคะเป็นครูบาอาจารย์นะคะ ของศิษย์ที่ได้มีใจไร้ทุกข์ถึงทุกวันนี้ทุกข์ลดลงนะคะ ทีนี้เราวันที่หนึ่งถึงห้านะคะ พฤศจิกายนนะคะเราจะครบหกปีที่เราได้มาเรียนรู้แพทย์วิถีธรรมนะคะวันที่หนึ่งพฤศจิกาที่จะถึงนี่เอง วันนั้น หัวหน้าบอกให้เข้าไปพบว่าเนี่ยต้องให้น้องแมวแล้วแหละเป็นตัวแทนของซัมซุงไปอบรมแพทย์วิถีธรรมเพราะทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจัดขึ้นเราดีใจมากเลยนะคะเราก็เข้าไปประชุมอบรมแล้วก็ตั้งใจเรียนรู้แล้วก็มาปฏิบัติกับตัวเอง เออ ดิฉันคิดว่าถ้าดิฉันปฏิบัติเทคนิคเก้าข้อยาเก้าเม็ดเนี่ยโรคทั้งหลายที่ดิฉันเป็นอยู่นี่นะคะมันไม่หายดิฉันคงจะไม่กล้าที่จะไปบอกพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะ ครั้งแรกที่มันหายตัวแรกคือก้อนซีสต์ที่ข้อมือไม่แน่ใจว่าสองหรือสามเดือนขณะที่ทำอาหารสมุนไพรที่ปรุงอยู่นะคะเอ้าก้อนตัวนี้มันหายไปไหน ไม่น่าเชื่อเลยเราว่าจะไปผ่าอยู่แล้วว่าจะหาเวลาไปแต่เราไม่ค่อยมีเวลาเป็นคนตั้งใจทำงานดึกดื่นก็ไม่กลับลูกต้องอยู่กับพี่สาวนะคะลูกอยู่กับพี่สาวนั่งทำงานจนเจ็บก้นก็มีบางครั้งสี่ทุ่มห้าทุ่มค่อยกลับบ้านขับมอเตอร์ไซค์กลับพี่สาวก็ดูดนมพี่สาวลูกอยากกินนมแม่ก็ไม่ได้กินตอนนั้นนะคะเอาเนี่ยแต่พี่สาวเป็นโสดขออนุญาตพูดนะคะก็ไปดูดนมพี่สาวเลย ก็รู้สึกว่าตัวเองทำร้ายลูกอยู่เหมือนกันก็รู้สึกผิดนะคะตอนนี้ ทีนี้เราก็เอาไปแนะนำพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ดิฉันย้ายไปทั้งหมดอำเภอซำสูงมีทั้งหมดห้ารพสตนะคะตอนนี้ย้ายไปทุกรพสตครั้งสุดท้ายย้ายไปที่รพสตห้วยเตย ด้วยความตั้งใจว่าจะนำแพทย์วิถีธรรมหนึ่งในเหตุผลที่ย้ายก็คือ ด้วยความตั้งใจที่จะนำแพทย์วิถีธรรมไปให้พี่น้องเราได้รับทราบ นะคะเรานำไปพูดกับเขา ไม่ใช่ทุกคนหรอกค่ะที่เขาจะเอาแพทย์วิถีธรรมไปใช้ คนที่เขาบุญถึงรอบเขามีบุญวาสนาเขาถึงจะนำไปใช้ ทีนี้เวลาเราตอนนี้ดิฉันอยู่ที่รพสตกระนวนเนื่องจากว่าเขียนใบลาออกนะคะ ทำงานที่รพสตห้วยเตย รู้สึกว่ามันขึ้นไม่ตรงกัน <laughs> คงจะอยู่ไม่ได้แล้วใจเราก็อยากจะออกอยากมาช่วยเหลือพี่น้องเต็มที่ ก็เลยไปยื่นใบลาออกกับท่านสาธารณสุขอำเภอท่านก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ไหมให้ย้ายไปที่รพสตกระนวลไหมรพสตกระนวลก็เลยว่าเดี๋ยวกลัวลูกจะเรียนไม่จบนะคะสงสารลูกเดี๋ยวคุณหมอจะเรียนไม่จบ <laughs> เอ้า เป็นไปได้เราก็มีรพสตเดียวที่เราไม่ไปคือรพสตกระนวลถ้าเราไปรพสตนี้ก็จะครบก็จะครบพอดีเลยห้ารพสตเราก็เลยตกลงก็เลยไม่ได้ลาออกแต่ ปีรู้สึก สองปีที่แล้วนะคะทีนี้เราก็มาทำนะคะทีนี้เวลาเราไปประชุมไปอะไรเจออสมที่เข้ามาประชุมที่เขารับองค์ความรู้จากแพทย์วิถีธรรมไปเขาจะมาบอกเราเลยค่ะเขามาบอกว่าคุณหมอเนี่ยยายพาไปยายทำนู่นนี่นั่น แผลก็หายนะคะไม่ได้ไปซื้อยาอย่างนี้นะคะหลายอย่างบางคนก็บอก บางคนไปเข้าค่าย จะมีสองลักษณะก็คือคนที่เข้าค่ายบางคนได้ความรู้แล้วเงียบไปทำกับตัวเองก็ไม่บอกใครบางคนก็ไปหาบอกคนอื่นอย่างนี้ค่ะเดินไปบอกรอบบ้านเลยนะคะ เขาก็มาเล่าให้เราฟังสิ่งดีๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะ คือสิ่งที่ประสบพบเจอกับตัวเองตอนนี้ที่รพสตกระนวลเราก็ได้นำองค์ความรู้เกี่ยวกับแพทย์วิถีธรรมไปใช้เกี่ยวกับโควิดรู้สึกว่าคลื่นจะตรงกันที่เทศบาลอำเภอซำสูงนะคะท่านปลัดก็เห็นดีด้วยที่เราได้นำไปใช้นะคะงบที่เราใช้นะคะงบสปสชนะคะเราสามารถเขียนได้เลยรพสต ทั่วประเทศไทยเนี่ยมีกี่แห่งนะคะเราเขียนไปของบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพได้เลยนะคะสปสชเขาเขียนเขามีงบตั้งไว้ให้แล้วให้เรานำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะคะ ลองนับดูนะคะว่า แต่ละปีเราใช้งบไปเท่าไหร่นั่งหลับตาดูงบเป็นเท่าไหร่แล้ว ผลลัพธ์ที่พี่น้องเราได้เนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรไหมเขายังทานยาเบาหวานโรคไตเรื้อรังไตวายเพิ่มขึ้นไหมงบมันใช้เยอะ ลองแบ่งมาสักนิดก็ได้ค่ะมาลองดูแพทย์วิถีธรรมนะคะ คนไข้ดิฉันหมอบอกว่าไตวายหมอบอกว่าเนี่ยค่ายูริกจะสูงวันนี้มาตรวจนะ เขาไปดีท็อกเขาไปดีท็อกอย่างเดียวแค่นั้นเองคุณหมอก็บอกว่า ทำไมค่าไตมันลดลงเอ้ยค่าไตเขาดีขึ้นนะคะค่าอะไรสองค่านี่ มันดีขึ้นเขาก็บอกแค่ดีท็อกอย่างเดียวคุณหมอผมก็ไม่ได้กินยาเพิ่มอย่างนี้ค่ะมีหลากหลายมากเลยนะคะที่เราได้เจอในพื้นที่นะคะแม้แต่โควิดนะคะที่เราไปเจอ เราส่งเสริมให้พี่น้องพึ่งตนมีเรื่องหลายเรื่องมากมายที่ฉันเจอในพื้นที่นะคะว่า ว่าภาษาอีสานออกมาแล้ว <laughs> ขอโทษนะคะ พูดวันนี้ยังไงก็ไม่จบนะคะคือ ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรต่อไปมันเยอะมากเอาเอาคร่าวๆก็ได้ค่ะแลกเปลี่ยนเรื่องโควิดก็ได้ มันเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตพี่น้อง ที่ประทับใจมากที่สุดคือน้องคนหนึ่งที่ ที่เขามาจากกทมนะคะ ได้ยินข่าวว่าคนนอนตายอยู่ที่บ้านนี้เป็นเรื่องอะไรที่เศร้าใจมากเลยนะคะทำไมเขาไม่เขาไม่ได้รู้จักการพึ่งตนถ้าเขาได้รู้จักการพึ่งตนแต่ตอนแรก เขาไม่นอนตายแล้วค่ะเขาจะต้องเราเริ่มเราควรก้าวได้แล้วนะคะการที่ส่งเสริมให้ประชาชนพึ่งตนน้องเขาโทรมาทางบ้านเขาไม่มีรถมาขึ้นมาบ้านเลยเขาต้องขอรถ ชาวบ้านรวบรวมเงินกันนะคะออกค่ารถให้คนคนนี้ เป็นลูกของอสม ลงไปรับน้องอีกคนนี้น้องผู้หญิง ขึ้นมารักษาที่บ้าน เพราะว่าผู้ชายคนนี้นะคะไปรับน้องชายมาแล้วครั้งหนึ่งที่ฉะเชิงเทรานะคะขึ้นมารักษาเคสที่น้องเขารักษาด้วยแนะนำแพทย์วิถีธรรมให้เขานี่แหละค่ะแล้วก็เขากลับไปทำงานแล้วที่เพื่อนเขาตายนะคะแล้วชาวบ้านออกเงินกันลงขันกันนะคิดดูค่ะไปรับน้องวันนั้นฝนตกด้วยที่โทรศัพท์คุยกับน้องบอกว่าพี่หนูหายใจไม่ออกแล้วหนูจะทำยังไงหนูจะตายแน่ๆตายคารถ คนที่เป็นลูกอสมผู้หญิงที่อยู่บ้านบอกว่าคุณหมอจะมาตายคารถเนี่ยน้องเขาหายใจไม่ออกแล้วก็เลยรีบบอกให้กดจุด ต้องขอบคุณพี่สวนีด้วยนะอาจารย์สวนีที่หนูได้เรียนรู้แล้วก็ทำคลิปทำอะไรให้พี่สาวหนูก็เลยค่อนข้างจะจำได้จุดเขาบอกน้องกดจุดที่สำคัญแล้วก็ท่านอน โอ้ยเป็นอะไรที่มันตื่นเต้นมากโอ้ยโคตรกลัวน้องขอตายคารถนะคะฝนก็ตกพี่มันไม่ได้ยินหนูปิดโทรศัพท์ก่อนนะฝนมันตกนะคะตอนที่ถึงโคราชเขาก็พามา อันนี้ก็คือวิกฤตโควิด ที่เราเจอแล้วก็บอกน้องแล้วเคสที่สองก็เหมือนกันก็แนะนำไปนะคะหลายๆเคสที่สำคัญก็คือได้พบว่าองค์ความความรู้ใหม่ที่ฉันพบก็คือสามารถใช้น้ำมันเขียวนะคะน้ำมันเขียวที่เราไปแจกนะคะขวดเล็กๆนะคะเอาไปแจกตามศูนย์พักคอยตามให้พี่น้องประชาชนซึ่งจังหวัดขอนแก่นเราได้จากมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยสาขาขอนแก่นของเรานะคะที่เราไปแจกพี่น้องในพื้นที่ในอำเภอแต่ละอำเภอเรากระจายไปอำเภอละ หนึ่งร้อยขวดนะคะ ที่ดิฉันเจอก็คือจมูกที่เขาไม่ได้กลิ่นจากโควิด สามีภรรยาคู่แรกนะคะบอกว่าจมูกได้กลิ่นนะคะค่อยๆค่อยๆทยอยขึ้นมีกลิ่นรับกลิ่นได้ปกติเพิ่มขึ้นจากที่เล็กน้อยแล้วก็หลานสาวดิฉันเองก็ได้กลิ่นแม้แต่ ผู้ป่วยโควิดก็ฝากเพื่อนขอด้วยว่าน้ำมันเขียวเนี่ยเขาขอเพื่อนอีกคนนึงสูดดมเขาหายจมูกเขาไม่ได้กลิ่นกลับคืนมา ห้าเคสนะคะที่มีตัวตนจริงๆที่หายจมูกกลับมาได้กลิ่นจากน้ำมันเขียวนะคะมันจะมากกว่านี้แต่เราไม่ไม่ทราบตัวเลขเราก็แจกกระจายไปทั่วจังหวัดขอนแก่นร้อนแหละค่ะนี่คือสิ่งที่เราเจอนะคะที่เราได้ช่วยเหลือพี่น้องก็เลยคิดว่าในส่วนตัวของตัวเองเกี่ยวกับแพทย์วิถีธรรมนะคะ มันเป็นอะไรที่ ต้นทุนเราก็ต่ำนะคะเราสามารถไปช่วยแล้วก็สิ่งที่เขาได้นะคะสิ่งที่เขาได้มันเป็นอะไรที่เป็นความสุขทางใจของเขาดิฉันเห็นความสุขทางใจของพี่น้องประชาชนเมื่อวานเมื่อวานนี้หรือเปล่าเมื่อวานนี้หรือเปล่าคะวันศุกร์เนาะ ดิฉันจะเป็นผู้ปฏิบัติงานจุดแรกที่ให้ศึกษากับพี่น้องเกี่ยวกับวัคซีนที่เรามารับวัคซีนเราก็จะเอานี่แหละค่ะ เรื่องสำคัญเลยก็คือหนังสือบททบทวนธรรมเราเอาองค์ความรู้จากนี้ไปเล่าสู่พี่น้องเราฟัง เล่าสู่พี่น้องเราให้เราฟังว่าสิ่งที่เราทำมาสิ่งที่เราได้รับก็คือเราทำมาเราไม่ต้องกลัวนะฉีดวัคซีนเราไม่ต้องกลัวเพราะเราทำบุญมาเยอะมันเกิดขึ้นน้อยหนึ่งในล้านหนึ่งในแสนอาการข้างเคียง ช่วยกันมาทำบุญฉีดวัคซีนดีแล้วไปบอกต่อคนอื่นนะมันจะได้บุญได้อานิสงส์เยอะว่ามันได้ผลดียังไงก็คือเราร่วมกันสร้างความดี ห่วงโค้งสุดท้ายของชีวิตเราเราอะไรติดตัวไปไม่ได้เราออกมาจากนี้หมดเลยค่ะแนะนำพี่น้อง มันเหมือนกับดิฉันอยากจะให้ทุกท่านทดลองดูก็ได้ค่ะ เหมือนแสงไฟที่มันกำลังจะดับนะคะพอเราพูดไปพูดไปแสงเทียนมันก็จะค่อยสว่างสว่างสว่างขึ้นเหมือนดอกไม้ที่กำลังผลิดอก ทุกคนตั้งหน้าฟังอย่างดีพูดมาก็ขนคิงลุกเหมือนกันนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาฟังพากดจุดลมปราณนี่นะขณะที่เรารอฉีดวัคซีนเราไม่ต้องรีบนะเรามาแล้วเดี๋ยวความดันเราจะขึ้นเรากดจุดลมปราณไปด้วยเขาก็กดจุดลมปราณไปจนเขาไปบอกต่อดิฉันก็เดินแจกน้ำมันเขียวค่ะที่มอเรารับวัคซีนนะคะ อีกสองนาทีนะคะ กลัวเกินเวลาพูดบ้างว่าเรื่องมันเยอะนะคะเดินแจกน้ำมันเขียวแล้วก็ พอไปแจกยายคนนี้คุณหมอคุณหมอสอนวิธีกดจุดลมปราณให้หน่อยที่ว่าแก้พี่ดรนิดหน่อยสอนดิฉันนะคะก็ได้ทราบ คอตกหมอนเอ้าแสดงว่ารุ่นก่อนที่มาฉีดวัคซีนไปบอกต่อคนรุ่นใหม่มาพอถึงเห็นหน้าเราปุ๊บบอกสอนให้เรากดจุดลมปราณคอตกหมอนเลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นหลายๆอย่างนะคะคุณยาย คุณยายกลัววัคซีน <laughs> ไม่กล้าไม่กล้ามาฉีดวัคซีนแต่ก็มาเพราะแกเป็นแม่ค้าเนาะ ก็ดมน้ำมันเขียวไปเอ้าทำไมแม่ดมน้ำมันเขียวไปแล้วรู้สึกมันโล่งมัน ไม่กลัวสบายใจขึ้นอย่างเงี้ย ผลของมันน้ำมันเขียวมันมันหลายอย่าง ล่าสุดก็มีคนอยากทดลองความดันก็ครั้งก่อนเขาเขามาฉีดวัคซีนเข็มแรก เขาความดันขึ้นเขาก็ดมน้ำมันเขียวความดันลดครั้งนี้เขาก็ยังไม่ใช้น้ำมันเขียวนะคะเขาจะทดลองว่าความดันเขาจะเป็นยังไงพอความดันเขาร้อยเจ็ดสิบกว่าเขาต้องนั่งพักรอเราเอาต้องวัดซ้ำนะคะเราก็เอาน้ำมันเขียวให้แกแกทาหมดเลย ทั้งผสมน้ำดื่ม ลดลงเหลือร้อยสามสิบโอ้ยแกประทับใจมากเลยนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะพูดไม่หมดนะคะจังหวัดขอนแก่นของเราแจกนะคะเราได้รับความอนุเคราะห์จากทาง ท่านประธานมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยนะคะได้ มอบหนังสือนะคะบริจาคหนังสือให้พวกเราพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่น สามพัน สามพัน เล่มเลยนะคะแล้วก็ค่อยค่อยทยอยแจกไปนะคะแจกไปตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ สองพัน เพราะว่าเราจะต้องแจกตอนที่เรามีโครงการอบรมไปด้วยนะคะที่อำเภอที่ขอมาแล้วก็ หนังสือทบทวนธรรมเราก็แจกไปไปแล้วเหมือนกันนะคะ น้ำมันเขียวนะคะดิฉันไปดูตัวเลขมาเราแจกน้ำมันน้ำมันเขียวไปแล้วนะคะ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ขวดนะคะแล้วก็คู่มือนะคะเราก็บอกไปแล้วนะคะ สามพัน สามพัน เล่มนะคะแล้วก็ล่าสุดพอดิฉันนำเสนอนี้ไป การทำงานนะคะนำเสนอให้ ที่ประชุมสปสชของเทศบาลตำบลกระนวนท่านปลัดนัดวันเลยค่ะต้องอบรมองค์ความรู้หนังสือคู่มือสุขภาพพึ่งตนนะคะเล่มนี้ให้กับ ซี จี ก็คือ Caregiver ผู้ดูแลผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงนัดกันวันที่ยี่สิบสองตอนแรกจะเอาเร็วๆวันที่ยี่สิบแต่มัน ใกล้เคียงกับบุญข้าวสากนะคะบุญของประเพณีชาวอีสานก็เลยจะเอาวันที่ยี่สิบสองให้หมอแมวเนี่ยไปสอนในนี้นะคะให้อพสนะคะให้ ซี จี นะคะ ก็คือสิ่งที่เราได้นำแพทย์วิถีธรรมนะคะ หมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัวเราเองแพทย์วิถีธรรมลดโรคลดยาลดค่าใช้จ่ายลดทุกข์นะคะความทุกข์ดิฉันเมื่อก่อนนะคะดิฉันคิดว่ามันจะเท่าเทือกเขาภูเขาหิมาลัยเลยนะคะพอเรามาเรียนรู้แพทย์วิถีธรรมมันค่อยๆลดลงมาเท่ากับเทือกเขาภูพานนะคะค่อยๆลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆตามลำดับเหลือสักประมาณ ภูโนแถวกระนวนนี่แหละค่ะตอนนี้มันใกล้ๆจะเท่ากับโคนแล้วค่ะโคนภาคอีสานเลยค่ะ คือมันรู้สึกด้วยตัวเองนะคะว่าอะไรมันก็รู้สึกมีความสุข happy นะคะพาอสม ดูแลโควิดก็มีความสุขนะคะสุดท้ายนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยนะคะพระอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนที่ทำให้ดิฉันได้ชีวิตใหม่นะคะ แมวคนเดิมเสียชีวิตไปแล้วได้แมวคนใหม่แล้วนะคะบนร่างที่ในวัยอายุห้าสิบสามปีค่ะพร้อมที่จะมุ่งมั่นใจพาพี่น้องชาวไทยและทั่วโลกนะคะ ก้าวพ้นความทุกข์ไปด้วยกันนะคะไม่อยากเห็นพี่น้องนอนตายอยู่ที่บ้านอีกแล้วนะคะ ขอบกับขอบพระคุณและเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ
ค่ะ ขอบคุณหมอแมวนะคะ หมอแมวของประชาชน กระนวนค่ะ นี่ก็เป็นพี่น้องเราอีกท่านหนึ่งที่ท่านนำหลักของการแพทย์วิถีธรรมไปใช้นะคะ โดยที่ที่เล่ามาเนี่ยนะคะ ก็คือการบูรณาการกับงานประจำได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ได้รับการยอมรับของพี่น้องประชาชนและก็ผู้นำท้องถิ่นนะคะ ซึ่งนั่นแหละคือคือเป้าหมาย เพราะว่าพวกเราต้องมาหลอมรวมใจกันพึ่งตนเองนะคะ สุขภาพพึ่งตน แพทย์วิถีธรรมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า หนังสือเล่มนั้นก็จะเป็นคู่มือของการที่เราจะอบรมพี่น้องประชาชนนะคะ ที่หมอแมวเล่าให้พวกเราฟังค่ะ ให้พูดอีกหลายชั่วโมง ท่านก็จะมีเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้เราฟังเยอะ เพราะว่าได้นำไปใช้จริงในพื้นที่ แล้วก็ได้เห็นผลในพื้นที่มา นี่ก็คือหนึ่งในพี่น้องเรานะคะ ที่อยู่ในระบบสุขภาพอยู่ก็คือเป็นบุคลากรทางการแพทย์ในระบบอยู่นะคะ สำหรับช่วงของบุคลากรทางการแพทย์เราขอให้เวลาประ